เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ ธนวัฒน์แผงฤทธิ์ครึ่งหลังยิงพาเลสเตอร์ถล่มคู่แข่งยับเยินไป สี่ต่อหนึ่ง โดยงานนี้นะผมทางเลสเตอร์ซิตี้ชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี เปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง โดยเจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ห้องเครื่องทีมชาติไทย เกมนี้ออกสตาร์ทในม้านั่งสำรอง ผลปรากฏว่าน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแนวรุกทีมชาติไทย ถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลัง ก่อนจะกดประตูสุดสวยให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ในครั้งนี้ซึ่งจบเกมเลสเตอร์ซิตี้ชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี เปิดรังไล่ถล่มเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป สี่ต่อหนึ่ง โดยเจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้นั้นไปได้ประตูจากทางเพนัน หนึ่งต่อศูนย์ โพโพ สองต่อศูนย์ และก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร สามต่อศูนย์ และก็เป็นลูวินบานไปอีกหนึ่งลูกเป็น สี่ต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนมาตีไข่แตกนะฮะผมได้หนึ่งประตูช่วงท้ายเกมจากทางเลโอนาร์ดนะฮะในนาทีที่ แปดสิบเก้า ในครั้งนี้ เอาเป็นว่างานนี้นะผมเจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับก็เบิกสกอร์ของตนเองในศึกพรีเมียร์ลีกสองได้แล้วในนัดค่ำคืนนัดเมื่อวานนี้ก็ถือว่าดีใจกันด้วยกับเจ้าน้องกันครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยโด่งดังกระหึ่มไปทั่วญี่ปุ่นแล้ว โดยหลังโชว์ทักษะเหนือชั้นกระชากหนีแนวรับกวางโจว เอฟ ซี ถึง ห้า คนเข้าไปยิงประตูอย่างสุดสวยให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ล่าสุดช่องทางการเจลีกนั้นได้โพสต์คลิปแสดงความยินดีกับประตูแรกของชนาธิปกับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยข้อความที่ว่าสวยสดงดงามในครั้งนี้ ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นจังหวะที่ทางชนาธิปเคยกระชากหนีแนวรับทางอของทีมคู่แข่งบนเวทีเจลีกลีกสุดทางญี่ปุ่นและเกือบจะพาทีมได้ประตูมาแล้วซึ่งจังหวะนั้นสร้างความฮือฮาให้กับทางแฟนบอลญี่ปุ่นที่กำลังนั่งชมเกมอยู่ข้างสนามเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมใครๆก็ฮือฮานะฮะเจลีกนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันว่าทางชนาธิปนั้นจะสามารถทำได้ขนาดนี้แต่ซึ่งจริงแล้วนี่แหละครับคือชนาธิปของจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมไทย บีจีปทุมอัดทีมแชมป์เกาหลีใต้ โดยกันนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลกันดีกว่าว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ยินดีด้วยดูเหมือนว่าสโมสรในอาเซียนจะแข็งแกร่งขึ้นและก็ดีขึ้นจากปีก่อนๆนะ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชชาวญี่ปุ่นมาโกโตะเทกุนะโมริคือผู้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ บี จี ปทุมจากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมาก บี จี ปทุมแมตช์นี้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากพวกเขาสู้ได้ดีและพวกเขาก็พ่ายแพ้ฐานะทีมที่แข็งแกร่งจากตัวแทนชุนนำดราก้อนพวกคุณก็มีผลงานที่ดีเช่นเดียวกันนะ คอมเมนต์ต่อมาผมเชียร์ทุกทีมจากเกาหลีใต้เพราะมาตรฐานของพวกเขาดีเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณมีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมจากแฟนบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทาง บี จี ปทุมพวกคุณคือทีมที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา บี จี เล่นได้ดีมากสุดยอดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมามันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและก็น่าพอใจเป็นอย่างมากเกมรุกก็ดีมีหลายจังหวะจบแต่ก็น่าเสียดายที่พลาดไปมากเลยนะจะทำได้เพียงแค่สองประตูเท่านั้นเกมรับได้ตามมาตรฐานผิดพลาดบ้างแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรการประสานงานกับสามารถตั้งรับเป็นระบบสองนัดเก็บสี่แต้มถือว่ายอดเยี่ยมและต่อไปพบกับทางทีมจากที่ฟิลิปปินส์ผมคิดว่าถ้าได้ตามมาตรฐานก็น่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้ตามเป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาทีมตัวแทนจากประเทศไทยที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาฉันได้เห็นติเอโก้ที่นั่นยินดีด้วยนะ บี จี ปทุม คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากเลย บี จี Thailand คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณเล่นอย่างมีเป้าหมายมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาโอ้เกาหลีรักษาคุณภาพยากมีเพียงแค่อุซานและก็ชุนบุกเท่านั้นที่สามารถแข่งขันได้ในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาว้าวเก่งมากๆเลยนะ บี จี ปทุมไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาสองประตูที่ยอดเยี่ยมของ บี จี ปทุมคืองานที่ยากของชุนนำดราก้อน คอมเมนต์ต่อมา บี จี ปทุมมีโอกาสที่ถึงรอบน็อกเอาท์เลยนะ คอมเมนต์ต่อมานักเตะของไทยมีการพัฒนาขึ้นมามากเลย นี่นะผมก็เป็นแฟนๆคอมเมนต์กันมาเพียบเลยนะฮะก็ถือว่าได้เห็น บี จี ปทุมสามารถเอาชนะชุนนำดราก้อนไปได้สองต่อศูนย์งานนี้ต้องมีพลิกความคาดหมายอย่างแน่นอนก็ไปเชียร์ตัวแทนจากสโมสรไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอนิกิพูดถึงชนาธิปแนวรุกไทยหลังฝ่าวงล้อมเข้าไปตุงตาข่ายคู่แข่ง โดยทางชนาธิปสงกสินกัปตันทีมชาติไทยคัมแบ็กคืนสู่ตัวจริงกันอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบสี่เกมโดยเกมนี้แนวรุกทีมชาติไทยนั้นสร้างโอกาสให้กับทีมหลายต่อหลายครั้งเกือบขึ้นชื่อทั้งแอสซิสต์และก็ทำประตูก่อนจะมาโชว์สกิลแหวกห้าแนวรับกวางโจว เอฟ ซี เข้าไปกดตรงตาข่ายอย่างสวยงามเป็นประตูแรกของชนาธิปกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่บนเวทีเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกโดยทางโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่นหัวเรือใหญ่แห่งทัพอันชูโรเดโร ได้เปิดใจถึงชนาธิปที่ใช้ทักษะเข้าไปทำประตูทีมคู่แข่งบนเวทีเอเชียได้สำเร็จยกชนาธิปประสบความสำเร็จได้เป็นเพราะว่าความมั่นใจของตนเองและความไว้วางใจของเพื่อนร่วมทีมผมรู้ว่าแมตช์หน้าชนาธิปต้องการจะลงสนามนะ โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเขาประสบความสำเร็จความมั่นใจของตนเองแล้วและการได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมทีมส่วนในเรื่องของการคัดเลือกนักเตะในเกมถัดไปเราต้องดูความเหนื่อยล้าของผู้เล่นและโควต้าแข้งต่างชาติกันอีกด้วยซึ่งผมรู้ว่าชนาธิปต้องการที่จะลงเล่นในเกมครั้งหน้าโดยที่เขานั้นคิดถึงการลงสนามแข่งขันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ถ้วยเอเชียวันของอาเซียนดาน่าดับไปสามทีมเกาหลีใต้แล้ว โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกโดยเกมการแข่งขันนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่ทีมสโมสรจากทางอาเซียนพาการเดินหน้าเก็บชัยชนะได้มากที่สุดถึงสามทีมจากสี่ทีมที่ลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียและก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักในเวทีระดับ เอ เอฟ ซี Champions League ที่สำคัญชัยชนะของสามสโมสรจากอาเซียนเกม เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเป็นการเก็บชัยเหนือทีมจากเกาหลีใต้ทั้งสิ้นซึ่งสองทีมจากอาเซียนที่ยังไม่ปราชัยให้กับคู่แข่งเลยในสองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของ บี จี ปทุมและก็ยะโฮดรุนทักซิมโดยผลการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานั้นก็จะมีชุนัมดราก้อนแพ้ บี จี ปทุมไป ศูนย์ต่อสอง ไดกู เอฟ ซี แพ้ไลออนซิตี้ไป ศูนย์ต่อสาม อุซานฮุนไดแพ้ยะโฮดรุนทักซิมไป หนึ่งต่อสอง เมลเบิร์นซิตี้ชนะยูไนเต็ดซิตี้ เอฟ ซี ไป สามต่อศูนย์ ในครั้งนี้ งานนะผมเป็นสวัสสกอร์นี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันว่าตัวแทนจากไทยจะสามารถที่จะยืนหยัดและก็ล่าสกอร์เพิ่มเติมได้อีกไหมงานนี้ไปเชียร์กันนุ่นครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สิงห์เจ้าท่าเผยภาพล่าสุดเควินหลังบาดเจ็บปิดเทอมซีซั่นนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเควินดีรมลำแบ็กซ้ายการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ได้รับอาการบาดเจ็บจนหมดสิทธิ์ช่วยทีมในฤดูกาลนี้ล่าสุดทางสโมสรได้เผยภาพของเจ้าตัวในขณะที่กำลังนอนพักฟื้นให้กับแฟนบอลได้ส่งกำลังใจให้หายไวๆซึ่งดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีดิชวัย สี่ ปีได้รับการบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพร้อมกับฟิลิปโรลเลอร์วิงแบ็กขวาลูกครึ่งไทยเยอรมันเพื่อนร่วมทีมต้นสังกัดที่บาดเจ็บปิดเทอมยาวด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ผลงานของเควินเดียรมลำกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี ในลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก นัดยิงไปทั้งหมด หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์สำหรับทางเควินดีลมลำอาจจะต้องลุ้นกันว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทันทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้หรือไม่ งานนี้ก็หายไวๆก็แล้วกันครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ